และนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นใหม่ของเราเลยนะคะ รุ่นนี้เขาชื่อว่าน้อง Sleep ค่ะทำไมถึงชื่อว่าน้อง Sleep เพราะว่านอนแล้วก็ดูดวิญญาณเลยจ้า ด้วยความที่น้องเขานุ่มฟูนะคะ เสริมใยนะ โอ้โห แบบจากที่ฟองน้ำแล้ว ชั้นนี้ก็จะเป็นแบบใยนะคะ นุ่ม นอนแล้วหลับเลยนะคะ แล้วฟังก์ชันของน้องเขานะคะ ที่วางแก้วนะคะมาให้2ใบนะ และเขาก็มีเป็นกล่องนี้เอาไว้สำหรับเก็บของกระจุกกระจิกหรือว่าเป็นผ้าห่มก็ได้ บานพับของเรานะคะก็เป็นบานพับสปริงอย่างดี ไม่ใช่เป็นบานพับแบบเปิดปิดแบบธรรมดานะคะ ด้วยความเป็น sofabed เขาสามารถพับเก็บตัวนี้ได้นะคะ ส่วนพนักพิงนะคะ ปรับได้ถึง 3 ระดับนะคะ 90 องศา 45 องศานะคะ และก็ 180 องศาจ้า ใครมานะคะ ก็สามารถให้นอนแทนที่นอนได้เลยนะ น้องเขาแบบนุ่มฟูสบายอุรานะจ๊ะ ใครที่สูงถึง 190 195 นะคะ น้องเขาได้แบบ สบายสบายเลยนะคะ นุ่มมากฟูมาก ส่วนใครนะคะที่อยากได้นะ น้องเขาไปใช้งานนะคะที่บ้านนะคะ แบบนุ่มๆสบายอย่างนี้ วันนี้นะคะ พิเศษถ้าแคปคลิปนี้นะ จะแถมหมอนให้ถึง 3 ใบเลยนะคะ สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ